สวัสดีครับ เอ่อ อย่าลืมกด ถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำ ผมจะมาสอนไพ่สะกิด ไพ่สะกิดเขาเล่นกันยังไง เขาเล่นกันในแบบไหน โอเคนะครับ เรามาดูกันเลย เขาเล่นกันยังไง โอเคนะครับ อ่ะไป อ้าว ตัดครับ จะมือสามแต้ม จะมือสามแต้มนะครับ แล้วก็เรียกมา ไอ้ตัวนี้เป็น สี่ นะครับ เป็น สี่ นะ สี่แต้มนี่เป็นสี่แต้ม เป็นห้า ห้าไป จะมือก็เป็นแปด แปดแต้มนะครับ เพื่อเรารู้ว่าข้างบนเป็นห้านะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ เขาเล่นกันยังไง ดูนะครับว่าเล่นกันยังไง อันนี้ปอกแปดเจ็ดห้าห้าคงไม่เอาหรอกมั้งครับ ห้าไม่เอาหรอก เนี่ย จะมือแม่มสองตัว จะมือเรียกมาเนี่ยคือจะมือเจ็ดแต้มนะครับเนี่ย ข้างบนเป็นเลขเจ็ด ก็พอไหม เป็นเจ็ดแต้ม สมมุตินะครับ เนี่ยเจ็ดแต้ม เนี่ยสมมุติแล้วเอาออก อันนี้คือใบสองที่เราแจกมา คือ ลูกค้าเรียกหมดแล้วเนี่ย แล้วเราเจ็ดแต้มเนี่ย เราเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มตามปกติต้องเปิดหมดเลยใช่ไหม เปิดหมดปุ๊บใช่ไหมต้องเปิดหมด แต่เวลาเราลุ้นไพ่อย่าให้ใครเห็นอย่าให้อยู่ข้างหลัง ข้างหลังเราอย่าให้ใครอยู่นะ พอเรารู้นะเขาเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราไพ่เรากี่แต้ม เนี่ยเราเจ็ด เจ็ดเราต้องต้องเปิดหมดใช่ไหมเราไม่ต้องเปิดสิครับเราเรียกสิครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเอ็ดเป็นเป็นสองเนี่ย เป็นสอง สองเป็นเก้าแต้ม ใช่ไหม เป็นเก้าแต้มเนี่ย เป็นเก้าแต้ม เจ็ด เจ็ดแล้วก็ไม่ต้องเปิดครับเราก็เรียกมา เป็นสองก็เป็นเก้าเก้าก็กินหมด ถูกแต่นี่ กินหมดเลย เข้าใจไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าไพ่สะกิดคือเรารู้ไพ่ เรารู้ไพ่ เรารู้ไพ่นะครับ คือเรารู้ไพ่ล่วงหน้าว่าไอ้ใบบนเนี่ยใบที่เราจะเรียกหรือไม่เรียกเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เขาเรียกว่าไพ่สะกิดเล่นกันอย่างนี้ คือเรารู้ถ้าเรารู้ไพ่แล้วเนี่ยเราไปเล่นเนี่ยไม่มีเสียบอกแปดเนี่ยผมแนะนำให้เลยนะครับ ถ้าเล่นนะ เอาไพ่สะกิดลงไปเล่นนะ หมด ถ้าเป็นเจ้าเนี่ยยังไงก็ได้ตังค์ไม่มีหมดแล้วครับ ทำให้ดูใหม่นะครับ สี่แต้ม สมมุติสมมุติเราสี่แต้มเห็นไหม สี่แต้มเนี่ยถ้าเราไม่รู้ไพ่เนี่ย วัดดวงนะสมมติว่าเล่นกันวัดดวงคุณต้องจับสามใบก่อน เพราะว่ามันครบอายุแล้วต้องจับสามใบ แต่ในเมื่อเรารู้ไพ่เราเอาไพ่สกิดลงไปเล่น ใบบนเนี่ยมันเป็นสอง พอไหมครับเป็นสอง นะ เป็นสองปุ๊บเราก็เรียกสิครับ เราก็ เรียกมามันก็เป็นหกแต้มเห็นไหม หกแต้มมันก็เพิ่มแต้มมาเรื่อย อันนี้ลูกค้าเรียกหมดแล้วปกแปดเนี่ยคือเจ้าเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่จะเรียกเรียกไพ่ หกแต้มชนกิน ชนกินชน อันนี้เจ็ดชนชนชน เนี่ยใช่ไหม มันก็เพิ่มแต้มมาเพิ่มแต้มมา เราเล่นกันอย่างนี้แหละครับ เนี่ยเขาเล่นกันอย่างเงี้ยไพ่สกิด นะ ไพ่สะกิดก็เล่นกันยังไง แล้วก็ทำกันยังไงอ่าอย่างนี้ดีกว่า ไพ่สะกิดเนี่ย ไพ่สะกิดเนี่ยนะ เขาทำกันนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ให้ดูตำหนินะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นช่องเนี่ย เห็นไหมดูปลายไพ่นะ อันเนี้ยสะกิดเห็นไหม เห็นไหมครับ จะเป็นสีขาวๆเนี่ยอันเนี้ยเลขหนึ่ง เนี่ยช่อง ดอกจันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบโพเนี่ยเขาจะสะกิด อันเนี้ยหนึ่ง คือสะกิดซ้ายขวานะครับ เนี่ย หนึ่งเนี่ยเขาจะสะกิดช่องเนี้ยอันนี้อันหนึ่ง พลิกไพ่มาอันนี้นะครับ มันจะอยู่กันฝั่งตรงข้ามกันอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมหนึ่งหนึ่ง เขาเอาใบมีดโกนนะครับใบมีดโกน หักครึ่ง แล้วเอาปลายมันอะปลายคมๆมันอะ ปลายคมๆมันอะ สะกิดอย่างนี้ทำสะกิดอย่างนี้ ค่อยๆสะกิดเพราะมันมันจะเป็นรอยเห็นไหม มันเป็นรอยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยเห็นไหมล่ะ อันนี้ก็หนึ่งเนี่ยหนึ่งหมดเลยเนี่ย หนึ่ง นะ ผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยหนึ่งเห็นไหมเนี่ยหนึ่ง หนึ่งอันนี้สอง ใบเนี่ยใบสองเนี่ย เห็นไหม เป็นตำหนิสองหนึ่งแล้วก็หัวเนี่ยสอง คุณกลับไพ่อย่างเงี้ย คุณก็สะกิดช่องที่สองมันจะเป็นใบโพธิ์ ติ๊กไปเลยนะ ติ๊กไป ติ๊กไปเลยใช่ไหม ติ๊กไปเลยปั๊บเนี่ยมันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นสะกิดมันจะเป็นขาวๆอ่ะ เนี่ยใบสอง เนี่ยสามสามก็สะกิดเหมือนกัน สะกิดช่องที่สามนำมาหนึ่งสองสามผมก็สะกิดสาม สะกิดไปสาม นะ เนี่ยสะกิดไปสาม เห็นไหม อันนี้ห้า ห้าคุณก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณก็คิดช่องที่ห้า คิดหาฝั่งนี้ปุ๊บคุณก็กลับแต่คุณต้องทำสองฝั่งนะครับเนี่ย เห็นไหม มันก็เป็นอย่างเงี้ยแค่เนี้ย แล้วก็นับไพ่มาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แยกออก แล้วก็สิบแจ็คแมมคิงแล้วก็ถัดออกไปไม่ต้องทำมันไม่ต้องสกิดมัน สกิดจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหม ตามช่องอย่างเงี้ย แต่อย่าทำใหญ่มากนะอันนี้คือผมทำให้ดูเฉยๆนะ เขาสกิดกันจริงๆเล็กกว่านี้นะเขาสกิดแบบเขาตำหนินิดเดียว คือเราทำมาเรารู้ เรารู้ว่าทำตรงไหนตรงไหนแล้วก็เล็งตรงไหนคนจริงๆอะไม่รู้เรื่องเลยนะบอกให้นะ คือไพ่คือไพ่ อันนี้คือผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับกด subscribe ด้วยนะ แล้วผมจะมาบอกการโกงไพ่วิธีการโกงไพ่ทำกันยังไง ไพ่ดัดไพ่ดัดเขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนทำไพ่ดัดนะ ไพ่ดัดเขาเล่นกันยังไง ไพ่ดัดนี่มีผลมากนะไอ้ปอกแปดปอกเก้าเนี่ยมีมันมีผลไพ่ดัดเงี้ยนะโอเคครับขอบคุณครับ